เสียงฝนโปรยปรายกระทบหลังคาสังกะสีเก่า กลิ่นธูปลอยคลุ้งในศาลาวัดที่หลบมุมจากสายตาคน เงาไฟจากตะเกียงวูบไหวสะท้อนจีวรสีหม่นของพระรูปหนึ่ง ชายชราในเสื้อเชิ้ตเก่า นั่งก้มหน้ามือสั่นเล็กน้อย ข้างกายเขามีสมุดบัญชีธนาคารขาดมุมวางอยู่ เด็กหนุ่มคนหนึ่งหลานชายยืนตัวแข็ง มองไปที่พระรูปนั้นสายตาเต็มไปด้วยคำถาม ใกล้กันตำรวจนอกเครื่องแบบซ่อนตัวหลังเสาไม้เก่า หูฟังเสียงสนทนาผ่านเครื่องอัดเสียงราคาถูก เสียงพระสวดแผ่วเบามาจากกุฏิข้างหลัง แต่ในศาลาแห่งนี้มีเพียงความเงียบอันหนักอึ้ง ทุกสายตาจับจ้องไปที่ผู้จัดการธนาคาร ผู้ที่ยืนกอดอกมองชายชราด้วยแววตาดูแคลน ท่านอย่ามาหวังจะถอนเงินเลยไม่มีหลักฐานไม่มีคนรับรอง น้ำเสียงเยอะๆสะท้อนก้องไปทั่วศาลาวัด ชาวบ้านที่ยืนล้อมวงอยู่รอบนอก พากันซุบซิบเสียงลมหายใจหนักสลับกับเสียงฝน ทว่าในความมืดข้างศาลา มีพระอีกองค์ยืนฟังอยู่เงียบ หาหะ ดวงตาคมกริบแฝงประกายบางอย่าง ทันใดนั้นชายชราเงยหน้า แสงตะเกียงสะท้อนแววตาที่ใครก็ไม่คาดคิด เขาเอื้อมมือจับสมุดบัญชี และพูดเพียงคำเดียวออกมา เจ้าคำเดียวนี้มันคืออะไร เสียงผู้จัดการธนาคารกระแทกถาม แต่ชายชราเพียงลูบหน้าสมุดบัญชี สายตาเขาแน่วนิ่งไปที่พระรูปที่ยืนแฝงในเงามืด เด็กหนุ่มหลานชายยื่นหน้าเข้าใกล้ เสียงฝนหยุดลงกระทันหันทิ้งไว้เพียงกลิ่นดินฉ่ำ เงาพระรูปนั้นขยับตัวโผล่ออกมาช้า หาหะ แสงตะเกียงส่องให้เห็นรอยยิ้มแปลกประหลาดบนใบหน้า เอ็งรู้หรือไม่ว่าเงินพวกนี้มาจากไหน พระรูปนั้นถามเสียงเรียบแต่เย็นเยือก ชาวบ้านเริ่มมองหน้ากันเองเสียงซุบซิบขาดหาย ผู้จัดการธนาคารยักไหล่ ก็เงินฝากของแกนั่นแหละมีเท่าไรก็เท่านั้น มือเขากอดอกแน่นขึ้นเหงื่อเริ่มซึมที่ขมับ เด็กหนุ่มขยับไปใกล้สมุดบัญชี เขาเปิดหน้าในทีละแผ่น นิ้วแตะตัวเลขที่ถูกขีดฆ่า แล้วเขาก็ชะงัก รอยขีดฆ่าไม่ใช่ปากกา มันคือรอยขูดด้วยมีดปลายแหลม กระดาษเป็นรอยฉีกเล็กๆจนเห็นกระดาษซ้อนข้างใต้ เขาแง้มกระดาษออกช้าๆใต้ไฟสลัว ข้างในซ่อนสมุดบัญชีอีกเล่มชื่อคนอื่น ชาวบ้านเริ่มแตกฮือ นี่มันชื่อใครทำไมอยู่ในเล่มเดียวกัน เสียงหญิงชราที่แทรกวงพูดขึ้นอย่างตกใจ พระรูปนั้นหัวเราะเบา หาหะ เสียงหัวเราะสะท้อนก้องในศาลา เงินนี้ไม่ได้มีไว้ให้พวกเจ้าคนเดียว เขาก้าวเข้าไปใกล้ชายชรา ดวงตาชายชรานิ่งราวกับรอคำสารภาพ ตำรวจนอกเครื่องแบบค่อยๆขยับมือถือ บันทึกภาพพระรูปนั้น มืออีกข้างแตะปืนพกใต้เสื้อ สายตาเขากวาดไปเห็นเด็กวัดคนหนึ่ง ซ่อนตัวหลังโต๊ะไม้ แววตาเด็กคนนั้นเต็มไปด้วยความกลัว ผู้จัดการธนาคารหน้าเสีย นี่มันเรื่องบ้าอะไรพระเป็นคนจัดการพวกนี้ เสียงเขาสั่นสายตาเหลือบไปทางพระ แต่พระกลับยกยิ้มกว้างขึ้น เจ้าคิดว่าเงินบริจาคหายไปไหนเล่า พระพูดเสียงขรึม ตะเกียงวูบไหวตามแรงลม ไฟเงาพาดผ่านใบหน้าพระให้ดูหน้าขนลุก เด็กหนุ่มชี้ไปที่สมุดบัญชีอีกเล่ม เงินนี้ของยายฉันของลุงพวกนั้นของใครอีกหลายคน เสียงเขาสั่นโกรธปนหวาดกลัว ฝ่าเท้าตำรวจขยับเสียงไม้พื้นเอียดอาด ทำให้พระชะงักหันขวับ ทันใดนั้น เสียงกระซิบจากเด็กวัดดังขึ้นข้างหูตำรวจ อย่าเพิ่งจับมีอีกห้องใต้กุฏิ มือเด็กวัดชี้ไปทางประตูไม้หลังศาลา สายตาตำรวจตวัดตามเหงื่อซึมเต็มขมับ พระรูปนั้นหันมาเต็มตัว ยิ้มที่มุมปากหายไป แทนที่ด้วยแววตาที่ใครก็อ่านไม่ออก เขาก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ชายชรา เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิม ชาวบ้านถอยห่าง เสียงลมหายใจดังประสานกับเสียงฝน ชายชรากำสมุดบัญชีแน่น เอ่ยเสียงเบาแต่ชัดเจน ถ้าเปิดห้องนั้นได้เจ้าจะเงียบไปตลอดกาล เสียงฟ้าผ่าลั่นฟาดลงกลางลานวัด ชั่วขณะนั้นทุกคนเงียบราวกลั้นหายใจ พระรูปนั้นชะงักมือที่กำลังเอื้อมไปหาเศษสมุดบัญชี แววตาวาวโรจน์เมื่อหันมาเห็นตำรวจยกมือถือขึ้นสูง หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้ เสียงพระก้องจนเด็กวัดสะดุ้งร้องไห้ ชาวบ้านบางคนเริ่มถอยหลังกลิ่นอับชื้นและกลิ่นดินโคลนลอยฟุ้งเข้ามาในศาลา ไฟตะเกียงไหวแรงตามแรงลมจนเปลวไฟเกือบดับ ผู้จัดการธนาคารถอยหลังไปจนหลังชนเสาศาลา ดวงตากวาดมองหาทางหนี มือซ้ายล้วงเข้ากระเป๋ากางเกงสะกิดซองเอกสารบางอย่างไว้แน่น เขารู้แล้วว่าตัวเองติดกับดัก เด็กหนุ่มกระชากแขนหลานชายออกมา ลุงเล่าให้หมดเดี๋ยวนี้ เสียงสั่นด้วยโทสะทั้งที่เขาเองก็ตัวสั่นไม่แพ้กัน ชายชราหายใจลึก ดวงตาสะท้อนเปลวไฟแคบ หาหะ เขาเอื้อมมือไปแตะไหล่หลานชาย แล้วพูดเสียงเรียบจนทุกคนได้ยิน เงินนี้ข้าเก็บมาเพื่อพวกเองทั้งหมู่บ้าน แต่เขาเขาลงชื่อถอนออกไปแบ่งกันเอง คำพูดยิ่งกว่าฟ้าผ่า พระหันขวับมามองผู้จัดการธนาคาร ผู้จัดการธนาคารกัดฟันแน่นเหงื่อหยดลงพื้นไม้เป็นทาง แกอย่ามาใส่ร้ายใครจะเชื่อไอ้แก่ไม่มีค่าอย่างแก เสียงเขาแตกพร่าน้ำเสียงปนความกลัว ชาวบ้านเริ่มโวยวายเสียงตะโกนถามสลับกันวุ่นวาย เสียงฝนสาดกระทบหลังคาดังราวกลองศึก ตำรวจยกมือข้างหนึ่งขึ้น มืออีกข้างล้วงไปแตะกุญแจมือที่เหน็บข้างเอว เด็กวัดตาแดงก่ำก้มหน้าร้องไห้ ก่อนเงยหน้าขึ้นมองตำรวจ ลุงลุงต้องไปดูห้องใต้กุฏิพวกเขาซ่อนของไว้ พระรูปนั้นหันมาจ้องตาเด็กวัด แววตาเย็นเฉียบมือข้างหนึ่งซุกไว้ในสาบจีวร ปลายมีดสั้นวาววับใต้ชายผ้า ไม่มีใครทันสังเกตนอกจากชายชราที่มองนิ่ง หาหะ เจ้าจะไปไหนก็ไปเถอะแต่คนที่รู้มากอาจไม่ได้กลับออกมา เสียงพระกระซิบใกล้หูเด็กวัด เด็กวัดถอยหลังชนโต๊ะไม้เสียงดังโป๊ก ตำรวจรีบขยับเข้าไปขวาง เสียงไม้เก่าลั่นเอียดอัดแทบพัง ทันใดนั้นผู้จัดการธนาคารขยับหนีไปอีกทาง แต่ชายชราปาดแขนขวางไว้ ในมือแกถือกุญแจดอกเล็ก หาหะ กุญแจที่เป็นคำตอบของประตูใต้กุฏิ ข้าจะพาไปเอง เสียงชายชราดังท่ามกลางสายฝน แสงฟ้าแลบวาบเข้ามาในศาลา เผยให้เห็นใบหน้าพระรูปนั้นบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ ไม่มีใครไปได้ทั้งนั้น เสียงพระตวาดลั่นมือกับมีดแน่น ลมหายใจหนักดังชัดในความเงียบ ทุกคนหยุดหายใจรอเสียงแรกของการปะทะ ข้างนอกเสียงฝนยังสาดเหมือนฟ้ากำลังกลืนวัดทั้งวัดลงไปในความมืด เสียงฟ้าคำรามสั่นสะเทือนศาลาไม้เก่า ลมพัดแรงจนผ้าจีวรปลิวสะบัดเผยให้เห็นด้ามมีดในมือพระชัดเจน เด็กหนุ่มผลักหลานชายไปข้างหลังตำรวจยกมือชี้ปืนใต้เสื้อ ทุกคนยืนนิ่งตาค้างไม่มีใครกล้ากระพริบตา พระก้าวช้าๆไปข้างหน้า ใบหน้าที่เคยดูสงบกลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน เสียงพระรูปนั้นกดต่ำเหมือนเสียงงูขู่ เจ้าทั้งหมดคิดว่ารอดออกไปได้หรือ ชายชรากำกุญแจแน่นจนเล็บจิกเนื้อ สายตาเขาจ้องพระไม่กระพริบ แสงฟ้าและสะท้อนเหงื่อบนหน้าผากที่ยับย่น เสียงฝนกระหน่ำแรงขึ้นอีกจนคนข้างนอกแทบมองไม่เห็นใครในศาลา ผู้จัดการธนาคารหอบหายใจ เหงื่อไหลปนฝนที่สาดเข้ามาทางหน้าต่างไม้ เขาก้าวช้าๆถอยไปด้านข้าง แต่ฝ่าเท้าไปเหยียบเศษไม้หักเสียงดังเปาะ พระหันขวับมองด้วยสายตาเหมือนจะเชือดให้ตายตรงนั้น จะหนีไปไหน เสียงพระคำรามมือข้างที่ถือมีดชี้ตรงไปยังผู้จัดการธนาคาร ผู้จัดการหน้าซีดมือสั่น ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจพวกแกต่างหากลากฉันมาเกี่ยว เสียงเด็กวัดสะอื้นปนเสียงฝน เขามองตำรวจอย่างขอชีวิต ลุงช่วยผมด้วยพวกเขาขู่จะฆ่าผมด้วย ตำรวจขยับตัวช้า หาหะ เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้เปียกน้ำฝีเท้าแผ่วแต่ก้องในหัวทุกคน มือหนึ่งกดปืนแน่นอีกมือยื่นไปแตะแขนชายชรา พาผมไปห้องนั้นตอนนี้ เสียงเขากระซิบข้างหูแววตายังจับจ้องพระไม่กระพริบ พระก้าวเข้าใกล้ผู้จัดการธนาคารถอยหลังจนหลังชนผนัง สายตาชายชราฉายแววเศร้าเพียงแวบเดียว ก่อนยื่นกุญแจให้ตำรวจ เปิดห้องนั้นให้ได้ก่อนก่อนที่ เสียงเขาขาดหายเมื่อพระพุ่งเข้ามา แสงมีดวาวขึ้นในเงามืด เสียงกรีดร้องของเด็กวัดดังลั่น ตำรวจปัดปืนขึ้นมีดเฉี่ยวแขนเสื้อขาดเป็นทาง ชาวบ้านแตกคือบางคนกรีดร้องบางคนล้มคว่ำกลางศาลา เสียงฟ้าผนังไม้และเสียงหัวใจดังประสานกัน เด็กหนุ่มคว้าข้อมือพระไว้ทัน มือสองข้างกอดรัดมีดอย่างหมดแรง เลือดไหลซึมจากฝ่ามือแต่เขายังไม่ปล่อย พระกัดฟันดวงตาแดงก่ำเหมือนสัตว์บ้า ผู้จัดการธนาคารฉวยจังหวะนั้น พุ่งไปทางหลังศาลากำซองเอกสารแน่น แต่ไม่ทันพ้นเงาไฟตะเกียง ชายชราเหลือบเห็นร้องตะโกน หยุดเอกสารนั้นมันคือหลักฐาน เสียงฝนกลบเสียงตะโกนไปครึ่งหนึ่ง ตำรวจเตะมีดกระเด็นไปใต้โต๊ะ แล้วผลักเด็กหนุ่มออกจากวงมีด สายตากวาดไปทางผู้จัดการที่กำลังจะผลุบเข้าประตูหลังศาลา แต่ข้างประตูนั้น กลับมีเงามืดของใครอีกคน ยืนขวางอยู่ มือข้างหนึ่งถือไฟฉายสาดแสงเข้าหน้าผู้จัดการธนาคาร ในมืออีกข้างมีบางอย่างที่สั่นไหวเหมือนอาวุธ เงามืดนั้นยิ้มช้า หาหะ เสียงหัวเราะแหบพร่าดังขึ้นท่ามกลางเสียงฝน และทุกคนเพิ่งรู้ว่า ยังมีคนที่ไม่มีใครคาดคิดอยู่ในเกมนี้ด้วย แสงไฟฉายสาดเข้าหน้าผู้จัดการธนาคารเต็มดวง เขายกมือบังตาแต่ทันเห็นเงามืดนั้นชัดขึ้น ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเก่าดวงตาลึกโบเป็นประกายแข็งกร้าว เสียงลมหายใจลอดไรฟันดังชัดในความเงียบ พี่ใหญ่พี่ใหญ่กลับมาเมื่อไร เสียงผู้จัดการแทบขาดห้วงมือยังกำซองเอกสารแน่น ชาวบ้านเริ่มแตกกลุ่มหนีไปกองข้างเสา เด็กวัดกอดขาเด็กหนุ่มน้ำตาอาบหน้า พระที่เพิ่งเสียมีดไปยังยืนจ้องตาแดงฉาน เสียงฝนเปลี่ยนเป็นเสียงฟาดหลังคารัวเหมือนกลองศึก ตำรวจขยับปืนในมือเล็งต่ำมืออีกข้างคว้ากุญแจที่ชายชราส่งให้เมื่อครู่ ชายชราหันมองเงามืดนั้นดวงตาสั่นระริก เอ็งข้าคิดว่าเอ็งตายไปแล้ว เสียงเขาแหบเหมือนลมหายใจจะขาด เงามืดยกไฟฉายขึ้นสูงสาดไปทางโต๊ะไม้เก่า เผยให้เห็นถุงผ้าสีหม่นวางบนโต๊ะอีกมุมหนึ่งซุกซองเอกสารอีกหลายปึก เสียงเงามืดหัวเราะเบา หาหะ ตายง่ายเกินไปก็ไม่สนุกสิลุงเงินพวกนี้ถ้าไม่มีค่าก็คงไม่มีใครได้แตะ น้ำเสียงเรียบนิ่งแต่ก้องราวมีเสียงสะท้อนในศาลา ผู้จัดการธนาคารเหงื่อท่วมตัว ฝ่ามือที่กำซองเอกสารสั่นจนเห็นได้ชัด พระรูปนั้นหันขวับไปทางเงามืด เสียงหัวเราะแห้งหายไปแทนที่ด้วยเสียงขู่ลอดไรฟัน แล้วข้าล่ะข้าต้องได้ส่วนของข้า พระก้าวพรวดเข้าไปหมายจะแย่งถุงผ้า แต่เงามืดขยับขาเตะเข้าท้องจนพระทรุด เสียงลมหายใจพระขาดเป็นห้วง เด็กหนุ่มมองไปทางตำรวจสายตาวิงวอน ลุงเปิดห้องนั้นเถอะก่อนพวกเขาจะเก็บหลักฐานหมด ตำรวจพยักหน้ากำกุญแจแน่นเลี่ยงเงามืดแล้ววิ่งอ้อมไปหลังศาลา เสียงฝีเท้าลั่นบนไม้เปียกน้ำฝนสาดเข้าใบหน้าเหมือนห่ากระสุน ชายชราตามไปติดติดมือสั่นแต่ยังประคองหลานชายให้ตามไปด้วย เด็กวัดกัดฟันลุกขึ้นพยายามหอบหายใจไล่ตาม ในศาลาเหลือพระผู้จัดการและเงามืดที่ยืนขวาง ทุกสายตาแทงกันด้วยความระแวง ผู้จัดการค่อยๆยกซองเอกสารขึ้น น้ำเสียงสั่นพร่า ฉันให้ฉันยกให้หมดขอแค่ฉันออกไปได้ เงามืดหัวเราะในลำคอ ไฟฉายสาดไปเห็นขอบปืนสั้นโผล่พ้นกระเป๋าเสื้อ เสียงไกปืนขึ้นลำดังแกรกเดียวทำให้ผู้จัดการเข่าอ่อน พระคลานช้าๆไปที่ซองเอกสารอีกปึก มือสั่นเทาแตะกระดาษ เสียงฝนยังถาโถมไม่หยุด แต่ในความมืดใต้ศาลาเสียงอีกอย่างแทรกเข้ามา เสียงไม้ลั่นดังโป๊กใต้พื้น ตามด้วยเสียงครืดเหมือนฝาไม้กำลังถูกดันจากด้านล่าง เงามืดชะงักปืนหันไปทางเสียงนั้น ผู้จัดการธนาคารตาเบิกโพลงถอยไปชนเสาอีกครั้ง เสียงครืดดังขึ้นอีก เศษฝุ่นปลิวออกมาตามซอกไม้ แล้วฝาไม้แผ่นหนึ่งก็เปิดออกช้า หาหะ เงาดำต่ำโผล่พ้นขึ้นมา มือกร้านโผล่เกาะขอบไม้ดึงตัวใครบางคนขึ้นมาในแสงไฟตะเกียงวูบไหว เสียงหอบหายใจแหบพร่าสะท้อนก้องในลำคอคนใต้พื้นนั้น ก่อนสายตาใหม่จะเงยขึ้นสบกับทุกคนที่ยืนค้างอยู่ในศาลา เสียงหอบหายใจนั้นแผ่วแต่ดังก้องราวกับมีลมหอบพัดผ่านใต้พื้นไม้ มือกร้านอีกข้างเกาะขอบไม้แน่นเล็บดำสกปรกขูดไม้เป็นรอย เศษฝุ่นและเศษแมลงตายร่วงลงมากระทบเท้าพระที่ยังนั่งทรุดอยู่ข้างโต๊ะ แสงไฟตะเกียงไหววูบฉายให้เห็นหน้าคนใต้พื้น เป็นชายแก่ผมขาวกระเซาะกระเซิงใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเหมือนถูกกรีดหลายครั้ง ริมฝีปากแห้งแตกจนมีเลือดซึม ดวงตาข้างหนึ่งปิดสนิทอีกข้างเบิกโพลงมองตรงไปยังพระกับเงามืด เสียงฝนกระหน่ำหลังคาจนต้องตะโกนแข่ง ผู้จัดการธนาคารทรุดตัวลงกับพื้นตัวสั่นเหมือนคนจะขาดใจ ไอ้ไอ้ทวดแกยังไม่ตาย เสียงเขาขาดห้วงเหมือนสำลักกลัว ชายแก่ใต้พื้นกระตุกยิ้มบาง ฟันหักไปหลายซี่เหลือแต่เศษเหลือง หาหะ เสียงเขาแหบแห้งแต่แทงหูจนทุกคนขนลุก ข้าไม่ตายง่ายๆใครใครเอาเงินข้าไป พระหันขอบตาแดงกราดเหมือนสัตว์จนตรอก เงามืดกำปืนแน่นสาดไฟฉายใส่หน้าชายแก่ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยแผลสั่นน้อยๆตามแรงหอบ มือกร้านอีกข้างค่อยๆยื่นอะไรบางอย่างออกมาจากถุงผ้าที่พาดข้างเอว แผ่นกระดาษเก่าเปื้อนรอยน้ำกับคราบเลือดแห้ง พระพยายามเย็นตัวลุกจะคว้ากระดาษใบนั้น แต่เงามืดตวัดปืนขู่เสียงกดไกปืนแกรกเดียว พระชะงักตาแดงปนขุ่นมองมือชายแก่เหมือนจะกัดให้ขาด เสียงฝาไม้ลั่นอีกเสียงแฉะน้ำใต้พื้นดังตามมา กลิ่นอับเหม็นสาบตีขึ้นผสมกลิ่นธูปเก่า ชายแก่ขยับตัวโผล่พ้นฝาไม้ครึ่งท่อนเผยให้เห็นสายโซ่สนิมเขรอล่ามข้อเท้าไว้ ปลายโซ่ถูกมัดติดกับเสาไม้ใต้ศาลา เสียงผู้จัดการธนาคารกัดฟันร้อง มัน มันยังถูกขังอยู่ตรงนั้นใครเป็นคนทำสายตาเขาสบกับพระก่อนเลื่อนไปทางเงามืด เสียงลมหายใจในศาลาดังประสานกับเสียงฝนสาด ไม่มีใครขยับไม่มีใครกระพริบตา เด็กหนุ่มหลานชายชายชราวิ่งกลับเข้ามาในศาลาพร้อมตำรวจ ร่างเปียกฝนยืนตัวแข็งเมื่อเห็นภาพตรงหน้า ชายชราตาเบิกกว้างมองชายแก่ที่โผล่มาจากห้องใต้พื้น น้ำเสียงเขาแตกพร่าเหมือนกลืนก้อนหิน พ่อข้าข้าโดนหลอกใช่หรือไม่ ชายแก่ใต้พื้นเงยหน้ามองลูกชาย รอยยิ้มเศร้าหมองฉายบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผล เสียงฝนยังคงฟาดกระหน่ำราวกับฟ้าจะกลืนวัดนี้ให้หายไป ในมุมศาลาเด็กวัดสะดุ้งร้องให้ร่างสั่นงันงกจนได้กลิ่นฉุนเหงื่อโชยฟุ้ง เงามืดย่อตัวลงใกล้ชายแก่ใต้พื้น ปลายปืนแตะกระดาษในมือ เสียงหัวเราะต่ำลอดไรฟัน นี่หรือของจริงนี่คือหลักฐานที่พวกเจ้าซ่อนกันมา ตำรวจรีบก้าวเข้าไปคว้าปืนออกห่าง แต่ปลายกระบอกปืนเฉียดข้างแก้มพระ พระกริดร้องตะโกนเสียงแตก ของนั้นเป็นของข้าข้าจะไม่ให้ใครได้ไป พระพุ่งเข้าแย่งปลายปืนสะบัด เสียงลั่นดังเปรี้ยในศาลาที่เต็มไปด้วยเงา ชั่วพริบตาเดียวไฟตะเกียงถูกชนจนดับวูบ เสียงฝนยังคงโหมกระหน่ำ มีเพียงเสียงลมหายใจลมหอบและเสียงเท้าที่ใครบางคนวิ่งหนีออกไปทางหลังศาลา เสียงฝีเท้ากระทบพื้นไม้เปียกน้ำดังตึงตังไปทั่วศาลาที่มืดสนิท ไฟตะเกียงดับแล้วเหลือเพียงแสงฟ้าแลบวูบวาบสาดเข้ามาทางหน้าต่าง เงาคนวิ่งพาดผ่านลำแสงเหมือนเงาผี เสียงฝนยังฟาดกระหน่ำหลังคาเก่าราวกับจะกดทุกเสียงให้จมหาย ตำรวจตะโกนเรียก จับมันไว้ห้ามให้ใครหนี เสียงเขาดังก้องแต่ร่างในความมืดยังวิ่งพรวดหายไปทางหลังศาลา เสียงฝาไม้เปิดกระแทกเสียงโซ่เหล็กครูดพื้นตามมา ชายแก่ใต้พื้นยังหอบแรงดวงตาข้างเดียวจับจ้องลูกชายที่ยืนตะลึง ชายชราก้มลงจับมือพ่อของตน มือกร้านเย็นเฉียบแต่แฝงแรงบีบแน่น เสียงแหบแผ่วลอดริมฝีปากแตก เปิดโซ่อย่าให้พวกมันฝังข้าอีก เด็กหนุ่มยื่นมือจะช่วยแต่เงามืดกลับกลับมาด้านหลังพร้อมไฟฉายในมืออีกดวง แสงไฟฉายสะท้อนประกายปืนที่เหน็บข้างเอว เงามืดยิ้มมุมปากเลือดไหลเป็นทางจากแผลแตกข้างขมับ เสียงหัวเราะในลำคอทำให้เด็กหนุ่มขยับถอยโดยไม่รู้ตัว อย่าเพิ่งไปไหนกันทั้งนั้น ของจริงมันยังไม่หมดแค่นี้ เสียงเงามืดต่ำเหมือนคนกำลังกลืนไฟ เขาถือกระดาษเปื้อนเลือดที่แย่งได้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งยังติดมือชายแก่ที่ล่ามโซ่ใต้พื้น พระรูปนั้นโผล่หัวจากมุมมืดอีกฟาก ร่างเปียกฝนจีวรหลุดรุ่ย ใบหน้าฉีกยิ้มบ้าคลั่งตาจ้องกระดาษไม่วางตา ให้ข้าคืนมันมาให้ข้านั่นชื่อบัญชีชื่อคนพวกมันต้องคืนให้ข้า พระพุ่งเข้าไปจะคว้ากระดาษอีก ตำรวจผลักตัวขวางกลางสองมือคว้าปืนขึ้นเล็ง เสียงหายใจดังฟืดฟาดปนเสียงฟ้าผ่า เด็กวัดกอดขาเสาแน่นร้องให้จนเสียงแทบไม่ออก ผู้จัดการธนาคารที่ล้มอยู่มุมศาลา ค่อยๆคลานเข้าใกล้เศษซองเอกสารที่ตกอยู่กลางพื้น ฝ่าเท้าเลอะโคลนดันซองเข้ามือ ในเงามืดสายตาเขาเปล่งประกายความโลภสุดขีด ของพวกนี้เป็นของฉันใครก็แย่งไปไม่ได้ เสียงเขากัดฟันกรอดมือกำซองจนยับ พระหันขวับไปสบตาผู้จัดการตาขาวแดงก่ำ เสียงฟ้าแลบสาดแสงให้เห็นประกายเหล็กในมือพระอีกครั้ง เสียงเงามืดหัวเราะร่วน พวกเจ้าจะฉีกกันเองก็ดีแล้ว ข้าจะได้เก็บเรียบทีเดียว มือที่ถือไฟฉายยกสูง ในขณะที่อีกมือค่อยๆดึงปืนออกจากซองข้างเอวช้า หาหะ ปลายกระบอกสะท้อนเงาฝนที่สาดเข้ามาทางหน้าต่าง เด็กหนุ่มกอดไหล่หลานชายแน่น กระซิบข้างหู ตามข้าเราต้องเปิดห้องนั้นก่อนพวกมันฆ่ากันหมด มือเขากำกุญแจแน่นจนโลหะจิกฝ่ามือ เสียงฝีเท้าเงียบๆลากไปตามพื้นไม้ลัดออกข้างศาลา ไม่มีใครเห็นพวกเขาเลี่ยงออกไปกลางเสียงฟ้าฟาด ในศาลา เสียงหอบเสียงฝนเสียงหัวเราะแห้งยังประสานกันเหมือนบทสวดของความโลภ แล้วเสียงปืนก็กรีดความเงียบเป็นทาง ปลอกกระสุนร่วงกระทบพื้นไม้ ก่อนเสียงกรีดร้องจะตามมาในเงามืดที่คุกรุ่นด้วยเลือดและโซ่สนิม เสียงกรีดร้องสะท้อนก้องในศาลาไม้ ฝุ่นไม้ปลิวกระจายตามแรงกระสุน ปลอกกระสุนหมุนตกเคาะพื้นดังแกรง เสียงฝนยังซัดหลังคาเหมือนจะกดทุกชีวิตให้จมไปกับโคลน พระทรุดลงข้างโต๊ะมือกุมต้นแขนที่เลือดทะลัก ดวงตากรอกไปมามองหาทางหนี ผู้จัดการธนาคารผงะถอยหลังยังอิงเสา ซองเอกสารที่กำแน่นร่วงตกพื้นเปียกจนกระดาษข้างในดูดน้ำชุ่ม เงามืดยกปืนเล็งต่ำ ไฟฉายในมืออีกข้างสาดวนไปทั่ว ลำแสงฉายผ่านรอยเลือดบนพื้นผ่านใบหน้าพระที่กัดฟันด้วยความเจ็บ หยุดนิ่งตรงผู้จัดการที่ยังกอดซองยับไว้แนบอก เสียงเงามืดหัวเราะในลำคอ แกมันก็แค่หมากตัวหนึ่ง ไม่ใช่เจ้าของเงินนี้ตั้งแต่แรก เสียงปนเหยียดเย็นราวกับใบมีดกรีดลม ผู้จัดการสั่น หายใจถี่ ฉัน ฉันมีชื่อทั้งหมด ฉันปล่อยข่าวได้ พวกแกจะไม่รอดเหมือนกัน มือเขากระชับซองเอกสารเหมือนกำลมหายใจสุดท้ายของตัวเอง พระกัดฟันเลือดไหลย้อยจากข้อศอกลงพื้น ดวงตาลุกวาวด้วยไฟโกรธ แกไม่มีสิทธิ์พูด เงินนี้ต้องผ่านข้า เสียงเขาตวาดจนคอแทบแตก ฝั่งมุมมืดใกล้เสาศาลา ชายแก่ที่ล่ามโซ่ไว้ยังคงหอบแรง มือกร้านค่อยๆดึงเศษกระดาษอีกครึ่งแนบอก ริมฝีปากแห้งแตกกระตุกยิ้ม เสียงแหบพึมพำเหมือนคนละเมอ ความลับมันยังไม่หมดใต้กุฏิใต้กุฏิยังมี ข้างนอก ศาลา เสียงรองเท้ากระทบโคลนดังสลับเสียงฝน เด็กหนุ่มกับหลานชายวิ่งฝ่าแอ่งน้ำเปื้อนโคลน มือกำกุญแจแน่นจนเลือดซึม ไฟฉายดวงเล็กในมือส่องนำทางไปยังหลังวัด เงาเจดีย์เก่าๆทรุดโทรมยืนเงียบในม่านฝน เสียงหลานชายหอบกระซิบ ลุงเราจะรอดหรือ เด็กหนุ่มหันมามองดวงตาแดงก่ำ ต้องรอดต้องเห็นว่าพวกมันซ่อนอะไรไว้ ไฟฉายสาดไปชนประตูไม้เก่า ข้างบานประตูขึ้นสนิมเป็นทาง แม่กุญแจดอกใหญ่คล้องโซ่หนา เสียงฝนกระหน่ำหลังคากุฏิร้างราวกับจะพังลงมาได้ทุกเมื่อ เด็กหนุ่มเสียบกุญแจเข้าไป มือสั่นแต่ใจแน่น เสียงลูกกุญแจหมุนช้า หาหะ หัวใจเต้นแข่งกับเสียงฟ้าคำราม ในศาลา เงามืดขยับปืนไปทางผู้จัดการ มือข้างหนึ่งเอื้อมจะคว้าซองเอกสาร ผู้จัดการกัดฟันแน่น ดวงตาเหลือบไปเห็นเศษมีดสั้นของพระตกอยู่ข้างเท้า มือเขาข้างหนึ่งเอื้อมช้า หาหะ แต่เงามืดก้าวไวกว่า เสียงปืนถูกขึ้นไกอีกครั้ง เงาไฟฉายสาดใส่หน้า ปลายนิ้วแตะไกปืนพร้อมจะจบเกมนี้ในลมหายใจเดียว แล้วเสียงเหล็กข้างหลังศาลาก็ดังลั่น เหมือนโซ่ที่คล้องมานานถูกกระชากขาด ทุกสายตาหันขวับไปทางเสียงนั้น ในความมืดมีเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนผ่าน เสียงโซ่ครูดไม้ตามมาเหมือนลากเศษวิญญาณกลับขึ้นมาจากใต้ดิน เสียงโซ่สนิมลากผ่านพื้นไม้เก่า ครืดครืดครืด เสียงนั้นกลืนไปกับเสียงฝนที่ยังโหมกระหน่ำ แต่กลับฟังชัดในหูทุกคนที่ยืนตัวแข็งอยู่กลางศาลา เงามืดยกไฟฉายส่องตามเสียง ลำแสงกระทบร่างชายแก่ที่ยังมีโซ่ล่ามข้อเท้า แต่ตอนนี้เขายืนเต็มตัวแล้วร่างผอมโทรมเต็มไปด้วยคราบดิน ดวงตาข้างเดียววาวแสงแปลกๆเหมือนแววคนที่หลุดพ้นความกลัว ผู้จัดการธนาคารเผลอก้าวถอยหลังชนเสาศาลาจนฝุ่นร่วงกราว พระนั่งพิงโต๊ะมือกุมแขนเปื้อนเลือด เสียงหายใจดังฮึดฮัดเหมือนจะกัดลมหายใจตัวเองให้ขาด ชายแก่ลากโซ่เดินช้าๆมาทางกลางศาลา เสียงโซ่ครืดกับเสียงฝนราวกับตีกลองปลุกคำสาปเก่า เงามืดยกปืนเล็งต่ำสายตานิ่ง แต่ริมฝีปากกระตุกยิ้มเย็น คิดจะลุกมาทวงอะไรตอนนี้แกไม่มีอะไรเหลือแล้ว ชายแก่หยุดยืน หัวโซ่สนิมลากวงรอบตัวเหมือนงูเหล็ก เขายกมือกร้านขึ้นเผยเศษกระดาษที่ยับเยินเปื้อนรอยเลือดแห้ง ริมฝีปากแตกพึมพำ พวกเองหากไม่มีชื่อพวกนี้ก็ไม่มีสิทธิ์แต่เงินแม้แต่สลึง พระถีบตัวลุกพยายามพยุงตัวจะกระโจนไปคว้า แต่เงามืดยกปืนสายช้า หาหะ เสียงไกปืนดังแกรก พระชะงักกลางอากาศ ผู้จัดการธนาคารกำซองเอกสารแน่นกว่าเดิมริมฝีปากสั่น อย่าอย่ายิงนะเรายังต่อรองกันได้ เสียงฝนเปลี่ยนจังหวะเหมือนมีก้อนน้ำตกลงมาทีเดียว ไม้พื้นเปียกแฉะไปหมด ชายแก่เหลือบตามองเงามืดกับผู้จัดการทีละคน ดวงตาข้างเดียวแคบลง มือข้างที่ถือเศษกระดาษยกขึ้นสูง เสียงหอบสั่น เอ็งฆ่าข้าได้แต่ข้าฝังสำเนาไว้อีกที่ เสียงเงามืดหัวเราะเยาะ โกหกใครจะเชื่อ แต่ประโยคนั้นยังไม่ทันจบ เสียงประตูไม้หลังศาลาดังปึง สายตาทุกคู่ตวัดไปทางเดียวกัน เด็กหนุ่มยืนเปียกฝนในกรอบประตู ไฟฉายในมือสาดสว่างเข้ามากลางศาลา ในมืออีกข้างเขาชูสมุดบัญชีเก่าเล่มหนา น้ำฝนหยดเปียกลงหน้าปกแต่ชื่อที่พิมพ์ไว้ยังเห็นชัดเจน ชื่อที่ไม่มีใครคิดว่าจะได้เห็นอีก ชายแก่หัวเราะแห้งๆในลำคอ เสียงโซ่คลืดคลาดในเงามืด เงามืดก้าวถอยไปครึ่งก้าวปลายกระบอกปืนสั่นเล็กน้อย พระมองสมุดบัญชีตาแทบถลน เสียงผู้จัดการขาดห้วงริมฝีปากพึมพำ ของจริงจริงพวกแกหามันเจอได้ยังไง เสียงฟ้าผ่าลงท้ายว่าสะเทือนพื้นไม้ให้สั่นครืน เสียงฝนเหมือนกระซิบว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ แต่ละคนต่างยืนนิ่งกลางแสงไฟฉาย สมุดบัญชีเล่มนั้นเปียกน้ำฝุ่นชื้นแต่ทุกตัวอักษรยังขู่ว่าจะเปลี่ยนทุกชีวิตตรงนี้ให้กลับตาลปัตรได้ทุกเมื่อ เสียงฝนยังซัดไม่หยุดแต่ในศาลากลับเงียบราวกับทุกคนหยุดหายใจ ไฟฉายในมือเด็กหนุ่มส่องให้เห็นชื่อบัญชีชัดทุกบรรทัด ชื่อของชาวบ้านชื่อของคนตายไปแล้วชื่อของคนที่ไม่มีตัวตน และชื่อสุดท้ายคือชื่อพระที่ยืนเปื้อนเลือดอยู่ข้างโต๊ะ พระถอยหลังดวงตาเบิกกว้างริมฝีปากสั่น เสียงแตกพร่า ไม่จริงพวกเอ็งไม่มีทางรู้ ชายแก่หัวเราะแห้งเสียงโซ่ครืดกับพื้น ข้าฝังชื่อพวกเอ็งไว้ให้โลกมันรู้ใครโกงชาวบ้านใครขายที่ดินใครหักหัวคิวเงินวัด ผู้จัดการธนาคารรุดนั่งปล่อยซองเอกสารหล่นน้ำฝนซึมเข้าแผ่นกระดาษจนหมึกละลาย เสียงเงามืดกัดฟันปืนสั่นอยู่ในมือ แกวางกับดักพวกข้ามาตลอด ชายแก่เงยหน้าดวงตาข้างเดียวเปล่งประกายไฟ ใช่ข้าให้พวกเอ็งตะเกียกตะกายจนขุดหลุมฝังตัวเอง เด็กหนุ่มก้าวเข้ามาใบหน้าเต็มไปด้วยหยาดฝนกับคราบโคลน เขายกสมุดบัญชีให้ตำรวจที่ยืนข้างหลัง เสียงตำรวจตะโกนก้อง หลักฐานครบแล้วทุกคนต้องไปโรงพัก พระร้องคำรามเหมือนสัตว์จนตรอก พุ่งเข้าใส่ชายแก่มีดสั้นในมือวาววับในแสงไฟฉาย แต่เสียงปืนดังเปรี้ยปลอกกระสุนกระเด็น ร่างพระทรุดลงต่อหน้าโซ่สนิมขยับคลื่นสุดท้ายก่อนหยุดนิ่ง เงามืดหอบแรงปืนสั่นค้างในมือ ผู้จัดการธนาคารปากสั่นน้ำตาไหล ชายแก่ทรุดนั่งเหนื่อยหอบใบหน้าซีดขาวแต่ริมฝีปากยังยิ้ม ข้าจะไม่ให้พวกเอ็งหลอกใครได้อีก เสียงฟ้าส่งท้ายฟาดลงเจดีย์หลังวัดพื้นไม้สะเทือนจนฝุ่นปลิว เด็กวัดกอดขาหลานชายร้องไห้กลางศาลาที่เปื้อนคราบเลือด เอกสารหลักฐานสมุดบัญชีรวมกันเป็นเงาสุดท้ายของความจริงที่ไม่มีใครหนีได้พ้น และในที่สุดเสียงฝนก็หยุด เหลือเพียงเสียงลมหายใจสั่นของคนที่ยังยืนอยู่ พร้อมคำถามเดียวที่ก้องในหัวทุกคน เมื่อศรัทธากลายเป็นเครื่องมือเราจะเชื่อใครได้อีก